ใช้ในสวนในไร่ได้ค่ะ ใช้ในสำนักงานได้ค่ะ ออกให้ลูกน้องขับก็ได้นะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max เครื่อง สองพันห้าร้อย ค่ะ เป็นรุ่น SLX นะคะ รถปี สองพันสิบ ค่าตัว สองแสนสองหมื่นแปดพัน คันนี้ผ่อนได้นะ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ สภาพเป็นไงตามไปชมกันค่ะ ตอนนี้เนยสตาร์ทรถอยู่นะคะ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องพร้อมกันค่ะ เปิดมาแล้วเครื่องนิ่งๆเลยค่ะ ไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วซึมนะ อ่า ไม่ไอด้วยค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนส่งมอบน้องเนยก็จะ service ให้ค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะคะ แผ่นเพจคันนี้ยังสวยๆเลยค่ะพี่ เพจเดิมเราต้องดูยังไง คุณพี่ลองสังเกตนะคะ เอามือไปสัมผัสกับคานด้านล่างเนาะ หมุดหัวหมุดของเขาอะค่ะ มันจะเสมอกับคานด้านหน้าค่ะ จะไม่ยาวแหลมลงมานะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบค่ะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ แม็กของเขาก็เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยค่ะ ไฟเลี้ยวหูกระจกมีนะคะ กระจกเขาก็ตัดด้วยโครเมียมเป็นรุ่น SLX ค่ะ แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา อ่า มาดูด้านในกันบ้างค่ะ รุ่นนี้แคปหลังของเขาจะเปิดไม่ได้นะคะ ภายในหุ้มเบาะมาให้ใหม่ค่ะ เบาะสวยๆ ตึงๆ เนียบๆเลยนะคะพวงมาลัยรุ่นนี้เป็น power เกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะค่ะ สภาพก็ยังพร้อมใช้งานนะคะ รับประกันเลยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ นี่ค่ะ แนวสปอร์ตเรียงกันให้สวยๆเลยนะคะ คันนี้ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ใครกำลังหาอยู่รถใช้ในสวนในไร่อะไรแบบนี้ค่ะ ให้คันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งได้เลยนะคะ เวลาเราแกะออกมาดูแล้วนะ เราต้องเก็บตรงนี้ให้แน่น ๆนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ขึ้นห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ พับเบาะลงแบบนี้แล้วก็เลื่อนเบาะไปด้านหน้าค่ะ แคปหลังตรงพักพิงหลังเขาบุหนังมาให้นะคะ ลำโพงสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แนวสปอร์ตหลังกระบะยังเนียนๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูซุ้มโช้คด้านล่างนิดนึงนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะคันนี้ใช้งานกันได้แบบยาวๆนะคะ ไลเนอร์ของเขาก็ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาเลยค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามใหญ่ๆด้านบนหลังกระบะนะคะ มือเปิดของเขาตัดด้วยโครเมียม มีสัญลักษณ์บอกเครื่อง สองจุดห้า เนาะเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ค่ะ แอร์ภายในเย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นให้ดีกว่าค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจดูคลิปนี้อยู่นะ วันรับรถเนยแถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ สภาพเครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เครื่องยังแน่นๆเลย มาลอง test มาลองนั่งมาลองขับดูได้นะคะคุณพี่ พิกัดโชว์รูมอยู่ชลบุรีศรีราชาค่ะ คันนี้ใช้ในสวนในไร่ได้ใช้ในสำนักงานได้แบบสบายๆเลยนะคะ โอ้เบรกก็ยังหนึบๆเลย Isuzu D-Max เครื่อง สองพันห้า รุ่น เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบ ค่ะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน ผ่อนได้นะ ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ